ครับวันนี้มาดูHINOMOTOนะครับเก่าญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้สิบสี่แรงนะครับสามสูบ ครับทุกอย่างธรรมดาหมดนะครับ หางธรรมดาครับไม่มีแบตก็ยกได้ ครับ เครื่องคูโบต้านะครับ ดี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสองสาม เจ็ดสามสามรหัสมันนะครับ เป็นเครื่องของคูโบต้านะครับ โฉมก็จะคล้ายๆกับ เอ สิบสี่ อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้น รูปร่างคล้ายคล้ายๆกันครับ มันก็คือคูโบต้านี่แหละแต่ฮิโนเอามาครับมีโรตารี่พร้อมนะครับ ฐานหน้าล้อเราก็กว้างอยู่ประมาณเก้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าข้างหลังก็เก้าสิบ น่าจะเก้าสิบหกป่ะเพเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดไม่เกินเมตรครับ ไม่เกินเมตรครับ ครับแบบนี้เลย เอาเพสตาร์ทที่ลูก ครับ นิ่มครับแบตใหม่ แบตผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ แบตเป็นใหม่ครับ เครื่องสวยเลยครับ เอาไปเปิดดิ เครื่องสามสูบครับ ครับเนียนๆเลยครับสวยเลยครับขับนิ่มขับนวลเลยครับคันนี้ ครับ สวยเลย สวยเลยโอเค นี่หางยกขึ้นยกลงอยู่ฝั่งนี้ครับ หางยกขึ้นยกลง อ่า แจม ใบเต็มเพี้ยเลยครับ สามเกียร์ อ่า low high พี ที โอ โอเค แจมเลย อ่าเพลองปั่นเนี่ย เร่งเร่ง อ้าวอีกเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ครับสวยกิ๊บครับ สวยกิ๊บเลยนะมาจากนอกแบบนี้เลยครับ ไปหน้าติด ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ติด ติดครบครับเติมน้ำมันจากข้างหลังนะครับ อยู่ช่วงนี้ อ้าวเพลอง อันนี้นิ่มมากครับ ขายที่หาเข้าล่องอ้อยนะครับ สวยๆเลยครับ นิ่มเลยครับ กิฟเลยครับ ครับสวยเลยครับ เก้าหมื่นแปดพัน ครับ ราคานี้เลย สวยครับ แรงไหมเพ ครับ สวยเลยครับคันนี้แจ่ม คล่องตัวนะครับคันนี้คล่องตัว สวยเลย แจ่มเลยฝากไว้คันนะครับคันนี้ศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบาร์โค้ดมาแล้ว serial number อ๋อเครื่องมัน ดีเจ็ดสองสองคูโบต้า ครับผม ครับก็เป็นเครื่องของคูโบต้า ดี เจ็ดสองสองครับตัวนี้สิบสี่แรงครึ่งนะครับ คันนี้สิบสี่แรงครึ่งนะครับตัวเล็กแต่ใช้ได้ครับ Hino ซี เอ็กซ์ สิบสี่ครับ ครับฝากไว้คันครับสวยๆอย่างนี้อ้าวไป